วันนี้เราก็มีเมนูยำทะเลเนาะเจี๊ยบเนาะ
เหรอใช
วันนี้เราอยู่ที่บ้านเจี๊ยบ
่
เนี่ยดูกันซะก่อน โอ้โห
โอ้โห
อลังการงานสร้างมาก นางก็ทำน้ำยำไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแพทยังไม่ได้มาช่วยเลยว่าจะบอกอยู่ว่า
ใช่ เตรียมทุกอย่างเขาเตรียมทุกอย่างเดี๋ยวจะขอต้มวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นโอเคไหม
ไหนใส่ได้ใส่เลย
วุ้นเส้นกินไม่อ้วนหรอก ใส่นิดหน่อยมันจะได้ไม่อืดเราค่อยๆทยอยใส่
จะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บ้านอากาศดีเนาะหลังบ้านนะดูดิ พี่คิมก็มาเนี่ย นางอบไอ้นี่ไว้อยู่
เหรอ
อบอะไรนะ
อะไร
แหนมกระดูกหมูทำเองอ่ะเจี๊ยบ
อ๋อเจะมักเอง
นะ
ก็วันนั้นที่ไป ซื้อของบอกว่าซื้อของมาแล้วก็
อือฮึ
หมัก เออกินหลังบ้านก็อากาศดีเพราะเจ๊ก็ไม่ได้ออกไปจะนึกว่ามันหนาวไง
กินหลังบ้านบรรยากาศดีเดี๋ยวเรา
ตอนแรกก็ไม่งั้นก็ตั้งโต๊ะข้างนอกแล้ว
กินตรงนั้นแหละ fireplace ตรงนั้นแหละหลังบ้านน่ะ
ได้ได้ได้
น่านั่งเนาะกลางคืนนี่จุดไฟไหมจุดไฟนั่งดื่มไวน์อะไรไหม
ก็ถ้ามันไม่หนาวมากก็ไปก็แบบนั่งอยู่ข้างนอกกับแฟนนะถ้าเสาร์อาทิตย์แฟนหยุดก็อยู่ข้างนอกกัน
อืม นะ อืม
ก็ไปทานข้างนอก
เออชอบตรงนี้เนาะบาร์บีคิวตรงเนี้ย สามารถต้มปลาร้าได้เลยนะเจี๊ยบนะปลาเจี๊ยบกินปลาร้าป่ะ
โอ้ ใช่ใช่เจ๊ทำทุกอย่างข้างนอกเลย
นะเออมันจะได้ไม่กลิ่นมันจะได้ไม่เหม็นไง ชอบ fireplace ตรงนั้นไว้ หน้ามานั่งดื่มไวน์เนาะ
นี่ไง พี่คิมดื่มไหมคะพี่คิมดื่ม
เออไม่ดื่มค่ะไม่ดื่ม
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมเหมือนเพื่อนเจ๊ธนาเขาก็ไม่ดื่ม
มีแพ็กกันน้อยละดื่มสองคนขี้เมาอยู่สองคน
เตรียมดื่ม เอาเหรอ
<laughs> เจอกัน
เอา ก็ธนาเขาจะมาเดี๋ยวเขาก็ไม่ค่อยดื่ม
แพทก็เอาขนมมาด้วยนี่แพทไม่ได้ทำ
ปกติเจี๊ยบก็ไม่ค่อยมีเวลาที่บ้านหรอก
ช่อง
พอดีช่วงนี้ยังไม่ได้ไปทำงาน
เห็น นี่แล้วก็
นะ
เจี๊ยบกำลังจะยำแล้วเจี๊ยบเขาก็มีช่อง
ยำเรานะ
YouTube ของเขานะ ทำอาหารโดยเฉพาะเลยใช่ไหมช่อง YouTube เจี๊ยบเนี่ย
ก็ไม่นะก็ส่วนมากอะไรก็ได้มีกินเขาอ้วนขึ้น13
ไม่เห็นมีกินมีเกินอะไรเลย <laughs> เดี๋ยว
พาวไม่ได้ไม่เห็นที่บอกเหรอ
อันนี้น้ำซอสน้ำสูตรเคล็ดลับมีเคล็ดลับมีอะไรไหมมีลง YouTube ไว้หรือยัง
อืม นี่ มีสิ ยังไม่กล้าลง
ยังไม่ได้ลงยังไม่กล้าลงให้
ไม่อยากขาย
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวให้แพทชิมก่อนนะ
<laughs> ลองชิม
แหม ดูที่น้ำซอสเข้มข้นมากเลยนะเนี่ย
อืม
เป็นตาแซ่บหลาย
แล้วใส่ช้อนก่อน
ช่องเจี๊ยบเขาจะเน้นเรื่องนะอาหารทำกับข้าวนะ
อืมก็ไป
ไปเที่ยวก็มี
เที่ยวแล้วแต่คือก็น่าจะเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า
โอ้น่ากินมากเจี๊ยบเลย
โอ้ยเจ๊ว่าน้ำจิ้มแบบ ของเยอะอ่ะ
แน่นมาก
แน่นมาก เต็มเต็ม
แน่นมาก
กินเผ็ดกันใช่ไหมเนี่ยพี่คิมกินเผ็ดไหมคะ
เผ็ดอยู่แต่ พี่คิมนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
โอ้ยตายแต่ว่าเจี๊ยบขอบอกว่างวดนี้
นะคะ
เจี๊ยบใส่พริกไม่เยอะเพราะว่ารู้เผื่อกลัวกลัวกินไม่เผ็ดกันแต่เผ็ดของเจี๊ยบอะสลบ
อ๋อมีเดียม ไม่เป็นไร สลบเจี๊ยบกินเผ็ดเหมือนกันเหรอ
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เผ็ดมากโอเค
น่ากินเนาะ
ได้ละ
น่ากินอ่ะโอ้อลังการงานสร้างมาก
ออกไปนั่งกินข้างนอกเนาะ
ธนามากี่โมงนี่
ไม่รู้โทรไปกวนอุตส่าห์บอกให้มาตั้งแต่11
นะ
โมงบอกจะไปซื้อเค้กมาให้เราอีกบอกวันเกิดมันจบแล้วโอ้โหย
นะ เออวันเกิดตัวเองนี่เรายังไม่ได้ Happy Birthday Happy Birthday จ้า
ไม่วันเกิดทั้งแบบทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนเลยแบบ
เห็นจัดทั้งเดือนเลยนี่ฉลองอีกแล้วได้แค่ฉลองแล้วโลคิไปอีกแล้วไปอีกแล้วอะไรวะ
ใช่ ฉลองที่บ้านเออฉลองที่บ้านเดี๋ยวเพื่อนมารับเดี๋ยวแบบแฟนก็เซอร์ไพรส์อีกกินกับลูกที่บ้านอีกโอ้
เออ เออ เออ
ทั้งเดือนพอแล้ว
ทั้งเดือน เออไม่เป็นไรเราเดือนนี้เดือน
13 พาว มานั่งชิมก่อนเลย
เอาขนมไว้นี่ก่อนเนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเรากินนี่ก่อนแล้วกินของคาวก่อนแล้วอบไอ้นี่ไว้เนี่ยหมูอ่ะแหนมกระดูกหมูนางทำเอง
เดี๋ยวมันร้อนแล้วค่อย
นี่
เอออากาศข้างนอกดีแล้ววันนี้
อบไว้ อากาศดีน่านั่งเจี๊ยบนั่งกินข้างนอกดีกว่า อ่ะพี่คิมหิวยัง
ตัวเองพี่คะเอา
บรรยากาศ
เลย
บ้าน
เดี๋ยวเส้น
น่านั่งมาก
จะอืด
นี่
เดี๋ยวจะไปเอาแก้วก่อน ตัวเองกินเลยค่ะ
มา เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปก่อน
ตามสบายเลยตามสบาย
จุดไฟจุดไฟพี่คิม มันจุดไฟได้ไหมเจี๊ยบเนี่ย
จุดได้แต่ว่ามันจะร้อน
อ๋อไม่เราบอกเฉยๆแต่กลางคืนเนี่ยน่าจุด
ได้ได้ส่วนมากก็ เราก็จุดไฟนั่งดื่มไวน์กันกับแฟนก็แล้วแต่ช่วงอารมณ์ออกบ้านตั้งแต่6
เออ
โมงเช้า ถึง6 โมงเย็น
อืม
จริงๆเขาก็ออกสายได้แต่เขาเป็นคนแบบว่า ตื่นเช้ามากทำงานเร็ว
ดู
เอ๊ะจริงๆอากาศดีนะพี่
อากาศดีตรงนี้มันให้ไว้ทำอะไรเจี๊ยบเนี่ยตรงเนี้ยไอ้เนี่ยแท่นเนี่ย
มันเป็น ลืมเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อะไรอ่ะ
ออกกำลังกาย
ลืมแล้วอ่ะเขาเรียกเล่นอะไร
ได้เป็นกีฬาไหมพี่คิม
เออมันเป็นกีฬามันเป็นกีฬาเขาลืมชื่อนึกไม่ออกเออ
อ๋อน่าเรือดูท่าทางน่าจะเป็นกีฬา
สวนผักก็ไม่ต้องไปดูมันนะคะเพราะว่า
เด็ดมากินได้นั่นน่ะ
<laughs> มันหนาวไม่ค่อยได้ออกมาสวนอะไร
น้ำผักอะไรใช่ผักไหมน่ะอันนี้ใช่ผักไหมเนี่ยอันนี้ผักอันนี้อร่อยนะเนี่ย
โอ้ นี่ไงผักเปรี้ยวไงตัวเองผักเปรี้ยวเออผักเปรี้ยวแล้วก็น้องสอนให้มา
เอออร่อย เออ
แล้วนี่ก็ผักอะไรบ้านเราอะใบบัวบก
ไปบอกพี่คิมน่าจะรู้
เจี๊ยบก็เออเจี๊ยบตัดไปกินกับส้มตำบ่อยแบบเนี้ยอืม
เหรอ อันนี้ผักเปรี้ยว
แล้วก็ สวนผักอันนู้นที่แฟนทำให้แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวรอให้
อืม อืม
ช่วง
น่าจะเป็น
หน้าหนาวมันหมดก่อนกำลังจะเริ่มทำเดี๋ยวต้องคุย
น่าถ้า ไอ้นี่มันร่วงลงไปมันก็น่าจะขึ้นเองนะไอ้พวกกะเพราอ่ะเห็นไหมน่าขึ้นถ้าตัวเองรดน้ำอ่ะ
หรอ ขึ้นไหม หรอ เออเดี๋ยวต้องดูไปไปไปนั่งทานกันเลย
เออ มานั่งทานก่อนนี่แต่ไม่รู้คงไม่ทำอะไร เห็นไหมน่ะเป็นกีฬาเห็นไหมนั่นน่ะฝั่งนู้นอ๋อคืออะไรทำอะไรอ่ะ ไม่รู้ฮอเซสไม่เคยเล่นโยนไปเหรอ
อืม
สงสัยโยนไปมั้งไม่เคยเล่น ดูยำก่อนน่ากินมากยำ ดูสักจอนจัดจ้านมาก เอาน้ำหวานมาให้พี่คิมแก้เผ็ด
เดี๋ยวหนูเอาน้ำ ได้ได้
เออแก้เผ็ด
มีเกรปฟรุตแล้วเดี๋ยวดูนะแล้ว
นะมีแล้วไม่เป็นไร
เรามีไวน์ดื่มด้วย
อ๋อหมายถึงขนม
ไหนดูโอ้
แต่ว่าไว้ให้เรานิดนึงได้
ได้ใช่
นิดนึง
ได้
ไหมได้
นิดนิด
ได้
ได้ได้โอเค
หน่อยหน่อยแก้วนึง
อย่าแก้วหนึ่งได้
ดื่มนิดนึงได้
อย่าดื่มนิดนึงได้
ไวน์พิสเนอร์ยี่ห้อนี้อร่อยมาก
อ่ะพี่คิมโทษนะพี่คิมนะ จะนั่งก่อนนะพี่คิม
ตามสบาย
ยี่ห้ออะไร พิสเนอร์
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเจี๊ยบโอ้โหเจี๊ยบทำอาหารเลี้ยงเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งยำ มีทั้งวันนี้มาเยี่ยมช่อง YouTube น้องใหม่ <laughs> ท่าหน่อยสิ
ไม่แน่ใจ
ฮะ ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าลงไป
ก็ไม่นานมากนะเพราะว่าก็ ทำเท่าที่ทำได้แต่ว่าช่วงนี้มีเวลานิดนึงก็ทำแต่คือก็แบบเหมือนอย่างเงี้ยชอบทำนู่นทำนี่อ่ะ
เออ เออ ชนก่อน
ขอบคุณมากที่มา
จ้า ชนก่อน
ไม่ทันเย็นแล้ว
เจี๊ยบนางชอบทำอาหาร เมื่อก่อนแพทก็ทำ
อื ม
อาหารอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ไปทำงานร้านอาหารนะ
ใช่ไหม
มันเหนื่อย
เพราะถ้าทำอาหารบ่อยๆเนาะบางทีก็ไม่ค่อย
มัน ทำตลอดไง เลยเหนื่อย ชิมก่อน ชิมยำก่อน พี่คิมมากิน
ชิมชิม
กินก่อน
ตักเยอะๆเลยบอกด้วยว่าเป็นยังไงยังไม่ได้ชิมเลยนะขอบอกคนทำไม่ได้ชิมมัวแต่ยุ่ง
นี่ ชิมยำ
หืมของวันน่ากินมากเลยไปซื้อใครมาเนี่ย
ซื้อร้านเวียดนาม
เวียดนามเหรอ
เออ
เอ้ยเอ๊ะร้านนั้นหรือเปล่าที่เขาเรียกว่าแบมบูอ๋อร้านโปรดเลยเฮ้ยเขาขายแบบเยอะขนาดนี้ด้วยเหรอ
แบมบู เออ เราเทซื้อใส่แก้วมาแล้วก็มาเทใส่รวมกัน
อ๋อมาเทรวมกัน
ส่วนแพทน่ะ ถ้าวันไหนไปปาร์ตี้แล้ว ไม่มีเวลาทำกับข้าวจะเนี่ยมุกนี้ตลอด
เหรอ ร้านโปรดเลยพาลูกไปประจำเวลาอยากกินทีไรก็ไปแต่ร้านนี้แหละ
<laughs> มันเหมือนบ้านเราเนาะ เหมือนเมืองไทยเนาะ
เออเหมือนเหมือนเลยเหมือน
กินก่อนนะ เจี๊ยบนะ thank you นะจ๊ะ
ใช่จะ ทานเลยทานเลย
เจี๊ยบกินดิ
กินกินเดี๋ยวรอพี่เขาตัก
มา
เดี๋ยวจะขอไปเช็คลูกแป๊บนึงนะ
จ้าจ้า โอเค อือหือ
ขาดอะไรไหมขาดอะไรเติมได้นะ
แซ่บมาก อร่อยมาก
ต้องกินตอนที่มันไม่อืด
วันนี้อากาศดี แซ่บ เผ็ด <laughs> พี่คิมต้องกินแหนมแหนมกระดูกหมู <laughs> มองยิ้มเลย <laughs> รับรอง แซ่บมากอ่ะแบบถึงกำลังอยากกินของเผ็ดเลยอะ ดูสีก็รู้แล้วว่าแซ่บ
ไปดูลูกเอานี้ออกมาวางให้
แซ่บมากเลยเจี๊ยบเอ้ย
ไม่โอเคหรือเปล่าตัวเอง
อร่อยมากโอ้พอดีเลยนัวแซ่บ อร่อย ชอบนะบ้านอย่างเงี้ยชอบมากเลย
อืม
บ้านในฝันที่แบบ เป็นบ้านหลังเล็กๆแต่มีพื้นที่หลังบ้านเยอะๆนะ
อืม
สมัยนี้มันหายากนะถ้าเป็นบ้านที่เขาสร้างใหม่ๆนะจะไม่มีพื้นที่ เห็นเนี้ยวงเนี้ยคิดถึงแคนยอนคลับ
อืม
นะ มันมีที่ตั้ง พี่คิมกินแหนมกระดูกหมูเนี่ยเอาเลื่อนไป
เออนี่ไม่นานหรอก
นะ อิ่มอยู่ใช่ป่ะ อร่อยหนูไม่กินอะไรมาเลย เช้าวิ่งนู่นวิ่งนี่ ออกกำลังกาย เสร็จ ครับเจี๊ยบไปไหนเนาะ เผ็ดแซ่บอร่อยมากจิบไวน์รอ มากินต่อ
เอาไว้เอาไว้ร่มๆหน่อยเนาะเดี๋ยวแต่มีน้ำแข็งมาไม่น่าจะเป็นไร
เออเป็นไร มันเย็นอยู่ไม่เสียหรอกมันเป็นนมมันนี่ เพิ่งเอามา
นี่แหละมานานแล้ว
เนาะ
มากิน
มาตั้งแต่78
โห
โตอยู่ที่นี่
78นึกไม่ออก
โต
พศ
เลยนะเนี่ยพศ
1978เหรอ
1978มาตั้งแต่ยังเด็กอะ10กว่าปี teenager อะ
หนูเกิด 1977พี่คิมมา1978
อืม
หนูยังขวบเดียวอยู่เลย
อืม ใช่
อืม
อืม อาเจี๊ยบกินแขกกินอิ่มแล้ว
ไม่ไม่เราโอเค
เจ้าของบ้านยังไม่กินเลย
เรามาถึงท้ายปี77เราก็เลยบอกว่าเรามา78อะไร
แสดงว่าหนูเกิด
อืม
end
พอดี
โอ้
ตอนนั้นพี่คิมมาอายุเท่าไหร่
12กว่า13
อืม
อยู่ที่ซานโฮเซมาตลอด
ไม่อยู่ตอนมาอยู่ที่สโปแคนวอชิงตัน
อืม
แล้วมัน
อืม
เย็นใช่ไหมเพราะว่าตอนมา ตอนมาเดือน12ท้ายปีอ่ะ ปีนั้นมันเป็นปีที่มันมี winter storm
อื
big winter storm อยู่ที่สโปแคน
ม
พ่อแม่เห็นหนาวพ่อแม่กลัวมีเพื่อนอยู่ซานโฮเซโทรไปหาบอกว่าลงมาเยี่ยมหน่อย
อืม
เลยลงมา
อืม
อ๋อ
พ่อแม่ลงมาแล้วแม่ไม่กลับเลยนะ แม่ส่งพ่อกลับขึ้นไปให้เอาให้ขนลูกมา
เผ็ดนะนี่ขนาดว่าไม่เผ็ด
เนี่ยเพราะว่ามันเย็นมากอ่ะพ่อแม่บอกว่า
อ๋อ
อยู่ที่อพยพอยู่ที่นครราชสีมา เกือบ8 เดือนใช่ไหมเขาบอกว่าเขาอยู่ใน อพยพเขาก็ไม่ได้ไปไหน
อืม
เข้ามาอเมริกาเขาก็ยังไม่ไปไหนได้เขาเลยลงมาให้เขาเดินไปแล้วเขาชอบมาก
อืม
เขาอยู่ตั้งแต่นั้นมาลงมาเลย
อ๋ออยู่มาตลอด โหอยู่นานมากแล้วอะ
นาน คุณมานานไหมล่ะ
เจ๊มาตั้งแต่98ก็น่าจะเท่าไหร่อ่ะ
อืม
98
มาตั้งแต่ 21 21ตอนนี้จะ44แล้วอ่ะ
ก็แปดตอนนั้นเรารู้มี อืม98ตอนนั้นเราเพิ่งมีลูกคนสุดท้อง
20 กว่าปี ลูกคนสุดท้องพี่มีลูกกี่คนคะ
สาม
อืม
อร่อย thank you ขอบคุณมาก
ก็ เผ็ดไปเปล่าซีดๆเลย
อร่อยแซ่บ
นี่ขนาดเบามือแล้วนะตอนแรกหนูอุตส่าห์เอาออกนะเนี่ยเพราะหนูนึกว่าโอ้ยเพราะว่าจะโดนเพื่อน
แพทกิน
complain ตลอดอาหาร you อร่อยมากอาหาร you อร่อยมากสีสีสีกันใหญ่อะ <laughs> แต่ว่ากินไปกินไปด้วยบ่นไปด้วยอะหนูก็เลยแบบเฮ้ย หนูก็เริ่มพอมือแล้วรู้สึกหนูมีความรู้สึกว่าถ้าไม่เผ็ดมันไม่แซ่บมันไม่อร่อยสำหรับหนูไง
อืม อืมอืม อืม
ก็เลยเออ แต่วันนี้เหมือนแบบดึงออกนะว่าดึงออกเยอะแล้วนะ
อืม
โทษทีเดี๋ยวครั้งหน้าไม่ต้องใส่
อร่อย ไม่เป็นไรเนี่ยถูกใจแซ่บ ถูกใจใช่เลยแซ่บ อร่อย แพทเขากินเผ็ด
ไม่เป็นไรในกลุ่มก็ทานเผ็ดอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
พี่คิมกินทีไรก็นั่งร้องไห้อ่ะ
อืม เหมือนกันเพื่อนเหมือนกัน
แซ่บมากกินเผ็ด ที่กลุ่มก็กินเผ็ดกันทุกคน
เพื่อนจะกินไปด้วยบ่นไปด้วย แต่หมดนะไม่ใช่ไม่หมด <laughs> หมด
เออหมดแต่ว่าก็ทานได้แต่ว่า
เผ็ด
อืม So you still videotape?
อืม
เจี๊ยบซื้อแพรมาสองกล่องยังไม่มีโอกาสได้ตัดเลยเดี๋ยวหั่นให้
แพทไอเจี๊ยบเวลาไปจ่ายตลาดไปจ่ายที่ไหนเนี่ย
เจี๊ยบไปที่ไลออนตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ซานโทกาตรงเนี้ย
อืม
ใกล้ดีแต่มันก็ไม่มีทุกอย่างนะบางทีก็ไปตลาดเขมรมั่งไป
อืม
แถวแถวทูรี่มั่งอะไรแบบนี้เพราะมันไม่มีทุกอย่าง
อืม อืม ก็เด็กที่ร้านเขาก็ไปนี่แหละ ไลออน
ไลออนตรงนี้
อืม
ก็ดีนะตอนนี้ร้านเปิดได้50%แล้วนี่
อืม
พี่ประภาเขายังอยู่เมืองไทยอยู่เหรอ
อยู่
อ๋อ
จะกลับมาแล้วแหละ
อืม
กลับมาแล้วคือสนามบินเปิดปุ๊บกลับปั๊บเลย
อ๋อ
ตอนนี้รับสมัครเชฟอยู่ที่ร้านขาดมากเลยขาดแคลนเชฟมากเลยรับสมัครเชฟด่วน
เหรอ เหรอ
อืมเพราะว่าร้านขายดีมาก
อืม
เห็นโฆษณาอยู่
เออ
เนาะ
รับพนักงาน
ขายดีสุดๆอ่ะ ทั้ง to go ทั้งกินในร้านโอ้ ขาดแคลน อร่อย หลังต้องลงสูตรนะน้ำยำเนี่ยอร่อยมาก
รสพริกแค่นั้นเนาะ
ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนเออใช่สำหรับคนเขาไม่กินเผ็ดเดี๋ยวเขาก็ใส่น้อยเองแหละ
เนาะกินอืม
แต่ถ้าเราไม่ได้ถ้าเราใส่พริกถ้าน้ำยำเนี่ยถ้าเราใส่พริกน้อยเนี่ยเราต้องหาพริกที่มันไม่เผ็ดถ้าเราใส่พริกน้อยสีมันจะไม่สวย
ใช่
ถูกไหม
ใช่
สีมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้นี่มันได้ทั้งสีสันได้ทั้งรสชาติแต่ถ้า สีไม่สวยเราก็ใส่ไอ้นวลไอ้พวกนะ
ลูกสาวเจี๊ยบก็ชอบโอ้ยแม่ยำวุ้นเส้นลูกสาวลูกครึ่งนะ
อืม
อืม
เขาไม่ค่อยพูดภาษาไทยเท่าไหร่แต่เขาฟังเรารู้เรื่อง
อืม อืม
แต่ลูกชายน่ะ ฟังไม่รู้เรื่องแล้วตั้งแต่เจี๊ยบย้ายมาจาก
อืม
ลาสเวกัส10 ปีที่แล้ว
อืม
คือครอบครัวเจี๊ยบอยู่ที่นู่นหมดแล้วพ่อเลี้ยงพ่อเจี๊ยบเขาก็เลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกก็ฟังภาษาไทยรู้เรื่องพอย้ายมาอยู่นี่นะมาเจอย่าเขาเป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่เอากันเลย
อืม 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 ฟังรู้เรื่องแต่ไม่พูดก็ได้
อือฮะไม่แต่ลูกชายคนเล็กฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ลูกสาวคนโตอะฟังรู้เรื่องหมด
อืม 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 อืม
เออ สงสัยจะเผ็ดจริงๆขนาดเจี๊ยบยังเผ็ดเลยเจี๊ยบว่าเจี๊ยบกินเผ็ดแล้วนะ
แค่เผ็ดอ่ะ <laughs> เราเฉยๆเราก็เผ็ดอยู่แต่เราเผ็ด
วันนี้เป็นอะไรเผ็ดวะเนี่ย อืมโทษค่ะ
เผ็ดแบบกินได้เผ็ดแบบถูกใจ
คิดว่า
อร่อยมากแซ่บมาก thank you
ไม่ได้กินอาหารเช้าท้องว่างมั้งแสบท้อง
แซ่บหลาย
ซีดเลยใช่ไหม
แซ่บอร่อยแซ่บ แพทกินไป2 จานแล้วนะเนี่ยแพทเติมไป2 จานแล้วกินไป2 จานแล้ว แหนมกระดูกหมูก็อร่อย
สองแล้วเหรอ
นี่แซ่บเวอร์พี่คิมกินน้ำไป3 ขวดแล้วพี่คิม
อุ้ยโทษทีพูดถึงเรื่องน้ำ sorry sorry
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้เจ๊ว่าจะถามมัวแต่เดินไปนั่นไปนี่
นี่แพทก็ดื่มไวน์ นี่ไวน์ อร่อยมาก ชอบตรงนู้นน่ะนะพี่คิมเนาะเนาะเป็นนอนตากแดดเนาะตรงนู้นน่ะนะ พี่คิมไม่ชอบหรอกแดด <laughs> รู้อยู่ นอนตากแดดให้อุ่นๆ อร่อยมาก แซ่บหลาย ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อน วันนี้เราจะนั่งเมาส์มอยภาษาสาวๆก่อนเราจะมีอะไรเมาส์มอยกันเยอะแยะเลย คลิปนี้ก็จบลาไปก่อนด้วยยำที่อร่อยมาก